เลือกที่จะนิ่งใส่เขา เขาก็ ยิ่งจะแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ เออ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคน จงใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะ เมื่อคุณเลือกที่จะนิ่งใส่เขา นะ เขาก็เลือกที่จะแสดงความเป็นเจ้าของกับคุณ วิ่ง <laughs> เมื่อคุณเลือกที่จะนิ่งใส่เขานะ เขาก็จะแสดงความเป็นเจ้าของกับคุณ อ้าว The World เออ เอาสิ เรามันเป็นคนที่ คือ เป็นคนที่ประทับใจกับเขามากๆอะ ขยาย The World ก็คือ Page of Swords นะคะ นิสัยเขาเหมือนเด็กเนาะ เอาแต่ใจแล้วก็ชอบเอาชนะ คุณน่ะ ทำไมเขาถึง ต้องเลือกที่จะ แสดงความเป็นเจ้าของเพราะคุณน่ารักไง เพราะคุณมีความน่ารักความสดใสความโดดเด่นนะคะ ขยายความเลย The World Page เนี่ย แล้วตัวเขาเองก็เหมือนนิสัยเหมือนแบบยังไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่เนาะ มีความเป็นเอาแต่ใจตัวเองอะ อีโก้ แล้วก็มี มีสิ่งที่จะทำเยอะแยะมาก แต่บางทีอา- อาการที่เขาเป็นตอนเนี้ยมันเป็นความหึงหวง มันเป็นความที่มันเป็นเหมือนอย่าแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของคุณ แต่ตอนที่อยู่อ่ะเขาก็ไม่ได้ รู้สึกว่าเขาอ่ะจะปฏิบัติกับคุณดีสักเท่าไหร่นะคะ มันเป็นในรูปแบบแบบนี้คือ ตอนอยู่ไม่ดูแล พอตอนไปจะกลับมาดูแล นี่คือตัวเขาค่ะ เหมือนตัวเขาอะไม่ได้ดูแลไม่ได้เหมือนที่จะ เข้าใจใน part ที่คุณเป็น ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอเขาไม่เข้าใจใช่ไหม พอคุณเลือกที่จะนิ่งเงียบเนี่ย คุณเลือกเลย คุณเลือกเพราะคุณอยากมีความสุขในช่วงเทศกาลนี้ หรือคุณอยากจะแบบ happy นะคะ happy กับสิ่งที่คุณเป็น หรือสิ่งที่คุณเจอ นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี คนมหาเสน่ห์เนี่ยแหละ คนที่เหมือนเข้าถึงหรือว่าอะไรง่าย ถ้าเขาปล่อยคุณหลุดมือ คุณก็คือ The World อะ เป็นคนที่เหมือนแบบเข้าถึงง่าย ไม่ได้เข้าถึงยากอะไร นะคะ ตัวเขาเองเนี่ย ความที่มีอีโก้หรือมีกำแพงของเขาเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าลงไม่ได้ หรือแม้กระทั่ง การที่คุณเงียบ เขาก็ยังจะเอาชนะคุณเช่นกัน นะคะ จะด้วยความรักความเสน่หาหรือความที่เขาเหมือนลุ่มหลงในตัวคุณอะมันก็ค่อนข้างเยอะ คุณเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงเนาะ เป็นคนที่รักใครแล้วรักจริง แล้วก็ใส่ใจในทุกๆอย่าง แต่ถ้าคุณไม่เอาคุณก็จะอย่างเงี้ย คุณก็จะเฉย คุณก็จะรู้สึกว่า ก็แล้วแต่ทำไปเลย อยากทำอะไรก็ทำไปเลย แล้วตอนเนี้ยไอ้สิ่งที่คุณทำหรือคุณที่คุณเลือกที่จะนิ่งดูอะ เออ เหมือนคนที่เหมือนอุ๊ย ของเล่นฉันหายหรือว่า ของสำคัญฉันหายอะไรอย่างเงี้ย ที่ฉันรักมากที่สุดอะหายไป ถ้าคุณไม่นิ่งใช่ไหม เขาก็จะไม่รู้สึกหรอกว่า ไอ้สิ่งที่คุณทำตรงเนี้ยมันกระทบกับตัวเขา แต่จริงๆตอนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขารู้แล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงกับไอ้ part ที่เขาเจอน่ะบริบทตรงนี้ นะคะ เขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไง เขาจะต้องไปยังไง เขาจะต้อง ดูแลแก้ไขตัวเองยังไง เพราะว่า มันก็บอกว่ามันไม่มีใครอะไปแก้ อ่า ไป ช่วยเหลือที่เขาเป็นได้ ถ้าเขาไม่รู้จักความมีน้ำใจหรือไม่ได้รู้จักว่าเขาจะต้องทำยังไงกับตัวเอง นี่คือตัวเขานะคะ ความนิ่งของคุณมันมีอิทธิพลกับความรู้สึกของเขา ความนิ่งของคุณมันทำให้เขาคิดได้ ความนิ่งของคุณมันทำให้คนที่มีอีโก้หรือมีกำแพงกับตัวเองค่อนข้างหนาเนี่ยรู้สึก ความกลัว ความต้องการหรือสิ่งที่มันมีอยู่นะบริบทเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเข้ามาหาคุณหรืออยากที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณมากๆ อยากแสดงตัวตน หลังจากนั้นไม่เคยแสดงตัวตนอะไรเลย แต่ตอนนี้อยากเป็น เพราะความเอาแต่ใจของเขา การอบรมเลี้ยงดูของเขามาตั้งแต่วัยเยาว์ของเขา ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอเขาเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะไม่ได้มีคนเข้าถึงเขาง่ายๆ ถูกหรือไม่ เนี่ยค่ะ ความนิ่งของคุณนะคะ คุณอย่าใช้สติหรือใช้ปัญญานะ คุณไม่ได้อยากเหมือนแบบ <laughs> จะทำอะไรเนาะเหมือนไม่มีอันนี้เนาะ ขยายความนิดนึงเนี่ยไง ไม่ใช่ว่าคุณไม่รักนะ คุณก็รักนะ คุณก็สนใจเขาดี แต่ว่ามันรู้สึกว่าฉันทุ่มเทให้กับเธอมากเกินไปละ ฉันอยากจะค้นหาของฉันบ้าง เพราะบางทีไอ้สิ่งที่คุณเป็นหรือสิ่งที่คุณมอบให้อะมันทำให้ฉันเหนื่อยมากๆ นี่คือตัวคุณ ฉันรักคุณนะ ฉันมอบให้คุณแล้วนะ แล้วคุณล่ะ มอบให้ฉันหรือยัง คุณให้ฉันเหมือนที่ฉันให้ให้คุณหรือยัง อะไรแบบเนี้ย มันเป็นความพ่อแง่แม่งอน เป็นความเอาชนะกันด้วยหรือว่าอะไรเงี้ย แต่คุณผ่านด่านตรงนั้นมาแล้ว ไอ้การเอาชนะการที่จะต้องเป็นที่หนึ่ง number one เมื่อคุณเป็นไม่ได้ ความเสียใจที่มันเกิดขึ้นน่ะเยอะหลายอย่างที่คุณเจอกับสิ่งที่เขาฝากหรือสิ่งที่เขาทำไว้ให้อะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณและตัวเขาอะความไปต่อหรือความสัมพันธ์เนี่ย ค่อนข้างที่จะมี part ที่มันความเป็นเหนื่อย ความเหนื่อยมากๆอยู่ตรงนี้ สิ่งที่มันอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ว่าเป็นไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับรักหรือไม่รัก สนใจหรือไม่สนใจ แต่มันเป็นความเบื่อหน่ายมากกว่า คุณไม่ได้ต้องการความรักอะไรอีกต่อไป แต่คุณต้องการความสนใจและดูแล คนเราบางทีถ้าบอกรักกันทุกวัน บางทีมันก็เลี่ยน มันก็เอียนใช่ไหม แต่การกระทำมันสำคัญที่สุดในคู่รัก คุณให้เขาอ่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมฉันให้คุณไปขนาดนี้ แล้วคุณอ่ะ ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีปฏิกิริยากลับมาให้ฉันบ้างเลยเหรอ คุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับฉันเลยเหรอ อ่ะ ได้ ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับฉัน ฉันก็จะแสดงนิ่งๆแล้วนะ เอาที่คุณสบายใจเลยแล้วกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าความเป็นตัวตนของคุณ เอ่อ รู้ถึงความรักหรือรักแท้เมื่อไหร่คุณค่อยแสดงกลับมา ฉันก็อยู่รออยู่ตรงนี้นะ ฉันไม่ได้ไปไหนนะ อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วส่วนตัวเขาอะ การที่เขาเป็นคนที่จะต้องเหมือนแบบอยู่กับสังคม อยู่กับสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ยมาตั้งแต่วัยของเขาด้วยใช่ไหม เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะต้องมี มีเป้าหมายในตัวเองหรือวิธี วิธีการอะ ที่จะเข้าถึง ตัวคุณน่ะให้มันมากยิ่งขึ้นใช่ไหม เพราะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาคิดว่าการเอาชนะด้วยความที่จะต้องเข้าหาหรือความเป็นตัวตนหรือจะเข้า คุณสังเกตดูอะบางทีคุณพูดอะไรเขาก็จะไปส่องคุณ เขาจะไปดูคุณ เขาจะเหมือนมาแสดงให้ตัวตนว่า ถึงเหมือนเล่นจิตวิทยาให้รู้ว่า เอ้ย นี่นะ คนนี้มาจีบนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้แสดง แต่ไอ้ปากอะก็ไม่พูดนะ <laughs> ว่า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 มันรู้สึกยังไง ขี้กวนขี้แกล้งค่ะ แล้วก็ยียวนกวนประสาทคนนี้นะ ชอบแกล้ง ชอบทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ชอบทำตัวเองอะสำคัญอะ แต่บางทีเขาก็เป็นคนที่น่าสงสารเหมือนกันนะ ทำงานเยอะดูแลคนอื่นเยอะมากๆ บางทีสิ่งที่เขาคิดอยู่ตรงเนี้ย มันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็นในภาพความทรงจำแบบนั้นก็ได้ บางทีเขาก็อาจ จะแกล้ง ให้คนได้ได้รู้ว่าตัวเขาจริงๆเป็นใน part นี้นะ ไม่ได้ต้องการอะไรนะ แต่จริงๆความรู้สึกแบบนั้นนะเขาต้องการ แล้วก็ต้องการเยอะด้วย ต้องการคนเห็นใจเข้าใจ นะคะ เข้าใจเขาเรียกร้องความสนใจโดยเฉพาะคุณ เออ จุกจิกกับคุณได้คนเดียวค่ะ กับคนอื่นจุกจิกไม่ได้ งี่เง่ากับคุณได้คนเดียวกับคนอื่นงี่เง่าไม่ได้ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นที่รองรับระบายอารมณ์ แต่เขารู้สึกสบายใจที่เขาได้ คุยกับคุณหรือระบายออกมา แต่เขาก็ไม่ได้รู้ว่าว่าไอ้สิ่งที่เขาระบายมาน่ะ บางทีอ่ะ มันก็เป็นเกิดจากนิสัยของตัวของตัวเขาเองด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ตรงไหมคะ ใช่ไหมคะ ตัวคุณเลือกที่จะนิ่งนะ มันมีธาตุไฟเนาะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคุณเหมือนน้ำอ่ะ ที่ใส่เท่าไรมันก็ไม่เต็ม มันก็ไม่ล้นออกมา มันก็พร้อมที่จะมีน้ำหรือเจ้าของอ่ะดื่มไปก็เปลี่ยนน้ำใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นรู้สึกความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจคนนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมุมมอง mindset พฤติกรรมที่คุณเป็นได้ คุณไม่ได้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณเจอหรือสิ่งที่คุณเป็นอ่ะ มันมากระทบกับสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงนี้ ถึงแม้เขาจะกวนคุณสักเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้มีอิทธิพลกับ เอ่อ มันไม่ได้มีอิทธิพลนะคะ กับคุณนะคะ คุณมีสติหรือคุณมีปัญญา มันผ่านมาแล้วอะ มันผ่านช่วงจังหวะในการใช้ชีวิตอะไรที่มัน แบบนั้นมา ความเป็น magician เป็นอิสระเสรีกับคุณหรือสิ่งต่างๆที่เจอ มัน มันผ่านมาช่วง ช่วงเวลาที่มัน มันผ่านมาคุณก็เลยรู้สึกว่า มัน มันมีสิ่งที่มอบความรักให้กันดีกว่านะคะ คนเราจะใช้ช่วงเวลาชีวิตอีกสักนานเท่าไหร่ เจอกันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วแหละ มันคือพรหมลิขิตแล้วแหละ แต่ถ้ามันไปกันไม่ได้ หรือมันยังต้องปรับกันอยู่อ่ะ ก็หันหลังให้กันนิดนึง แล้วก็ค่อยหันหน้ามาคุยกันดีกว่า เพราะว่าการที่คนเราอะหันหลังให้คุยกันคุยกันอะ โดยที่ไม่ต้องมีข้อแม้ให้กันอะมันก็ยังดีกว่าที่จะมีคำถาม question mark อะไรอย่างเงี้ยเข้าหากัน เขาก็รู้ว่าจริงๆแล้วอะคุณก็ไม่ใช่เป็นคนที่ เจ้ากี้เจ้าการเจ้าบงการหรือ เป็นคนที่เอาแต่ใจอะไรมากมายหรอกคุณก็เข้าใจใน part ที่เป็นหรือบทบาทในบริบทที่เป็นในหลายๆเรื่องนั่นแหละแต่ก็ต้องเข้าใจว่าในบางมุมบางอย่างหรือสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่เจออะ มันก็มีการผสมผสานทางด้านความรู้สึกหรือสิ่งที่เป็น เหมือนกันก็ต้องเข้าใจใน part ที่เป็น คุณไม่ได้เรียกร้องค่ะหรือไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาคุณนิ่งคุณเฉยแล้วคุณรู้ไหมการที่คุณนิ่งอ่ะเขากลับรู้ตัวเองว่าเขาจะต้องทำยังไงกับคุณ อย่ามาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณเพราะคุณก็ไม่ได้มีใครมีคนเข้ามาทดสอบหัวใจคุณเยอะมากมายแต่คุณก็ไม่เลือกเพราะว่า มันไม่จำเป็นเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นอะตอนนี้ถ้ามีเงินมีงานฉันก็เป็นคนที่สวยๆรวยๆได้เชิดๆได้จะมีผู้ชายมาเปย์ฉันก็ไม่เอาอะไรแบบเนี้ยหรือจะมีคนเข้ามาเพราะฉันเป็นคนเก่งแบบนี้ประมาณ part แบบนี้เนาะแล้วก็เนี่ย queen ก็เป็นคนผู้หญิงที่แบบทรงงานเก่งอยู่แล้วแล้วถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายก็มีความละเอียดอยู่ในตัวฉะนั้นแน่นอนค่ะเรื่องความรักของคุณเป็นรองเหมือนกันอ่าคุณเป็นต่อนะตอนนี้นะบอกได้เลยว่าคุณเป็นต่อคุณวางความรักไว้แบบเออก่อนหน้าเนี้ยที่ฉันต้องการเธอน่ะเธอไปอยู่ไหนทำไมเธอไม่มา ทำไมเธอถึงแบบถึง มาโหยหาอะไรตอนนี้ฉันก็ ฉันไม่ใช่ว่าฉัน จะไม่รู้สึกดีกับเธอนะฉันก็รู้สึกดีกับเธอแต่ทำไมเธอถึงไม่ไม่เข้าใจใน part ที่เป็นทำไมเธอถึงไม่ค่อยเข้าใจในบริบทที่ฉันเป็นหรือที่ที่ฉันเจอฉันเหนื่อยแล้วนะที่ฉันวิ่งตามวันนี้ค่ะฉันจะไม่วิ่งตามเธอแล้วฉันจะปล่อยให้เธอเดินตามทางชีวิตที่เธอเป็น ฉันไม่ได้ต้องการให้เธอมาสนใจอะไรฉันมากเพราะฉันก็มีเพื่อนมีครอบครัวมีเงินมีชีวิตที่สดใสดีอยู่แล้วสิ่งที่เธอต้องปฏิบัติก็คือเธออะต้องมีใจที่เข้มแข็งนะแล้วไอ้วันนี้มันคืออะไรอะที่เธอแบบมาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมันก็ไม่ใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยมันเป็นใน part แบบนี้ในความรู้สึกของคุณคือมันเป็นสิ่งที่ตัวคุณจะได้เจอในอนาคตหรืออันใกล้นี่แหละส่วนตัวเขาอะเขาเหมือนกับรู้ตัวเองเนาะว่าคุณอะมีบทบาท หรือความสำคัญกับใจเขาเยอะมาก นะคะเพราะจริงๆที่ผ่านมาน่ะเขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรเพราะเขาใช้แต่อารมณ์ในการพูดคิด หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจ นะคะเขาใช้อารมณ์ใช้ความคิดในการตัดสินใจหลายๆอย่าง เขาไม่ฟังไม่เชื่อคุณเขารู้สึกว่าเขามีความมั่นใจมั่นหน้าทุกๆอย่าง ฉะนั้นสิ่งที่เขาเป็นนะอยู่ตอนเนี้ยมัน ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาอะเขาเขาจะเดินต่อไปได้ไง แล้วก็นั่งคิดนะคนคนนี้นะกับคุณนะถ้ากับคุณนะเขาจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขายอมคุณสักเท่าไหร่เขาจะต้องเอาชนะคุณ เอาชนะ มีความเป็นตัวของตัวเอง เอาชนะหรือ part ที่มันเป็นของคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณอยู่นะตอนนี้ แต่ทำบางทีมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะคุณมีบล็อกใช่ไหมคะ มีกำแพงไว้ของตัวคุณเองด้วยเช่นกัน เขาทำแบบไหนคุณทำแบบนั้นนะคะ เขาทำแบบไหนกับคุณ คุณก็ทำแบบนั้นกับเขา ฉะนั้นแน่นอนค่ะ มันเป็นผลพวงที่เขาทำไว้ เราจะช่วยอะไรเขาไม่ได้เยอะค่ะ ก็ตัวเขารับในสิ่งที่เป็นแบบนี้เอง ช่วยเขาไม่ได้ค่ะ ในบางเรื่องหรือบางมุมที่เป็น ตัวเขาก็ต้องรับสภาพในสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่เจออยู่นะบริบทตอนนี้ บอกได้เลยว่าปัญหาที่เจออยู่ตรงนี้มันเกิดจากตัวเขาเอง มันมันมันพูดยากเนาะใน part ที่มันเป็นเหมือนแบบตัวเขาต้องเข้าใจใน part ที่เป็นก่อนหรือในสิ่งที่เป็น ถ้าเขาเข้าใจในสิ่งหรือบทบาทในหน้าที่ที่ตัวเองเป็น มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเขาเข้าใจนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเขาเข้าใจเขาจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ถ้าเขาไม่เข้าใจเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยตอนนี้เขายังเป็นอยู่ล่องลอย fail เหมือนเรียกร้องความสนใจโพสหรืออยากจะทำอะไรตามใจตัวเองหรืออยากที่จะเป็นเหมือนเดิม แต่ก็ทำไม่ได้วุ้ยอะไรแบบนี้ <laughs> แบบนี้เลยจ้าเออนะคะ แบบนี้เลยจ้านะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนแบบก็เอาดิก็เป็นแบบนี้ก็แล้วแต่ก็ไม่ได้ได้สนใจแล้วจ้าฉันก็จะอยู่ของฉันจ้าฉันก็ไม่ได้มีบทบาทคุณก็ไม่ได้มีอิทธิพลกับฉันอะไรอย่างเงี้ย อืมนี่คือตัวคุณเนาะมันเป็น part ของความเข้มแข็งอะคนคนหนึ่งที่กำลังเข้มแข็งอยู่ อืม เป็น part ของความเข้มแข็ง เป็นคนที่รู้สึกว่าไอ้ปัญหาหรืออุปสรรคที่เจอฉันไม่ไม่หวั่นแล้วอะฉันนิ่งแล้วนะ ฉันเฉยแล้วนะ ฉันจะไม่โต้ตอบหรือมีเอฟเฟกต์ปฏิกิริยากับเธอแล้วนะ เพราะเธอรู้สึกว่าเธอก็ไม่ได้ทำตามโจทย์ที่ฉันต้องการ แล้วเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรฉันมาก ฉันก็จะทำตามสิ่งที่ฉันเป็นนี่แหละ อย่าว่าฉันปากดีปากร้ายนะ ก็เธอทำฉันก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเกลียดไหม คุณไม่ได้เกลียดเขาหรอก อันนี้อาจจะเป็นรักเก่าของคุณก็ได้นะ แต่คุณรู้สึกว่าถ้าเป็นรักเก่าของของคุณเนี่ยที่จะเข้ามาหรือเขามองคุณอยู่เนี่ย มันเป็นเหมือนแบบ คุณก็ไม่ได้เกลียดนะคะ ไม่ได้จงเกลียดจงชังหรือแม้จะทำเอฟเฟกต์อะไรกลับไป แต่คุณเหมือนแบบ เออ ก็ปล่อยวางอะเนาะ ไม่ใช่ไม่เป็นห่วงเป็นห่วงแต่คุณก็ไม่อยากที่จะไปยุ่งยากแล้ว หรือไม่อยากที่จะเข้าหาเขาอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าการที่จะต้องวิ่งเข้าหาหรือการที่จะต้องทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันทำให้เหนื่อย มันทำให้เบื่อ มันทำให้มีหลาย ๆ อย่าง เจอหลายหลายอย่างที่คุณเจอกับเขากับนิสัยของเขาเนี่ย คุณรู้สึกเหนื่อยแล้วคุณก็ปล่อยวางแล้วคุณรู้สึกว่าอุ้ยพอฉันปล่อยวาง ฉันเจออะไรได้มากขึ้นเออฉันเจออะไรที่มันเป็นธรรมชาติของฉันมากขึ้น ฉันเจออะไรที่ฉันรู้สึกว่า ฉันก็มีสิ่งที่มันทำให้ฉัน ดีขึ้นมากๆเลย มันเป็นใน part นี้นะคะ ใน part ของความทรงจำ ใน part ของความรู้สึกว่า ความเหนื่อยความท้อหรืออุปสรรคที่มันผ่านมา มันทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้น ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามหรือคำพูดใคร <laughs> ฉันก็ไม่สนแล้วจ้ะ นี่คือตัวคุณ นี่คือตัวคุณที่คุณเป็น แล้วตอนนี้ความเป็นที่แบบ อืม ก็ยังคบกับเขาอยู่ ก็เป็นอย่างนี้อยู่ ก็ไม่ได้มีแบบอะไรเนาะ แล้วก็ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้แบบเนี้ยเขารู้สึกปวดใจ รู้สึกว่า โอ๊ย มันมีผลกระทบกับตัวเองแล้วว่า แบบสิ่งแบบเนี้ย ไม่น่าไปทำเขาแบบนี้เลยเนาะ ถ้ามันเลือกได้ที่ผ่านมาฉันก็จะไม่ทำแบบนี้แล้วนะ ขอโทษนะ เออ ขอโทษ ใช่ ได้แต่สงสารค่ะ มันทำอะไรไม่ได้อะ บางครั้งเราช่วยเหลือเขาทุกๆอย่าง เราดูแลเขาทุกๆอย่าง แล้วเขาเป็นแบบนี้เราก็ต้องปล่อยเขา เพราะความเป็นอีโก้ แล้วมีกำแพงที่มันหนาเตอะของเขาอะ มันทำให้เขา มันทำให้เขาเป็นอย่างนี้เองนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวคุณ คุณให้เขาแล้วคุณก็ไม่ได้มีใคร ถึงแม้แหมคุณเป็นคนที่ ถ้าคุณเปิดเผยเปิดใจกับคนอื่นนะ ก็มีคนเข้ามาจีบคุณเยอะ แต่คุณก็ไม่ได้ให้ ให้โอกาสใครเข้ามา เพราะคุณรู้สึกความเหนื่อยมากๆ กับสิ่งที่เจอหรือสิ่งที่เป็น ความเหนื่อยความท้อของคุณน่ะ เออ ความเหนื่อยความท้อของคุณมันก็ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ความเหนื่อยความท้อของคุณเนาะ มันก็เป็นแบบนี้นะ มี มีเสียงแมวมานิดนึงนะคะ <laughs> เออ ความเหนื่อยความท้อของคุณ อ่า มันทำให้หลายๆอย่าง หลายๆสิ่งที่มัน <laughs> เสียงแมวค่ะ เสียงแมว มันมีความเหนื่อยความท้อของคุณ ความ อันนี้เป็นแรนดอมเนาะ ก็อาจจะมีแบบว่าแมวแมว <laughs> เข้ามาดูอะไรแบบเนี้ยนะ อ่า คือความเหนื่อยความท้อของคุณอ่ะ มันทำให้รู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกมีพลังงาน ความเดินทางที่จะเติมเต็มหรือสิ่งที่มันเป็นไปอนาคตได้ แล้วสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบคุณกลับมาสนใจหรือกลับมารักตัวเองมากขึ้นยิ่งขึ้น คุณกลับสวัสดีจ้านะคะ เป็นการแรนดอมไลฟ์สดเนาะ อาจจะมีแบบธรรมชงธรรมชาติเสียงรอบข้างบ้างอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ <laughs> สวัสดีนะคะ วันสงกรานต์นะคะ ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะ อันนี้เป็นแรนดอมของคุณเป็นความแข็งแกร่งนะ เป็นความแข็งแกร่ง เป็นความที่คุณอะเป็นคุณ คุณเป็นคนที่เหมือนแบบดึงพลังงานหรือ energy ของคุณอะขึ้นมาแล้ว หรือปล่อยวางให้เขา ให้เขาเป็นแบบนั้น ปล่อยเขานะคะ ปล่อยเขา แล้วก็รู้สึกว่าตัวคุณอยากจะแต่งตัว อยากจะ move on เออ เมื่อก่อนคุณตามเขามาก ตอนนี้ฉันไม่ตามแล้วจ้า ปล่อยจ้า ฉันจะสวยจ้า ฉันจะสวยแล้วรวยมาก ถึงฉันจะไม่รวยมาก แต่ฉันก็รวยน้ำใจ แล้วฉันก็มีความสุขกับสิ่งที่ฉันเป็น นี่คือพลังงานของคุณที่โดดเด่นมาก มันเป็นพลังงานของการเติมต่อ มันเป็นพลังงานของการเติมแต่ง มันเป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่เดินหรือโฟกัสไปด้านหน้า ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เจอเป็นอุปสรรคกับตัวเองนะจ๊ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะจ๊ะ หรือสิ่งที่เติมเต็มตอนนี้ไม่ได้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เป็นอยู่ตรงเนี้ยมันจะแย่ คนที่แย่คือตัวเขา เมื่อคุณเลือกที่เลือกที่จะนิ่งและเดินออกมาหนึ่งก้าวเพื่อรักตัวเองใช่ไหม เขานี่แหละค่ะเป็นคนที่รู้ตัวเองว่าเขาจะต้องทำยังไง ด้วยความเป็นอีโก้ของเขา แล้วเขาก็ถามว่าเจ้าชู้ไหม ก็มี ก็มี ก็มีความเป็นเจ้าชู้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันสงกรานต์จ้ะนะคะ ก็มีแบบความเป็นเจ้าชู้ อันนี้เป็น random ไลฟ์สด อย่าซีเรียสนะคะ อย่าซีเรียสนะทุกคน อ่า คือก็มีค่ะ การแรนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็มีความเป็น แล้วพอคุณน่ะ เห็นไหม คุณรักตัวเอง เขาก็เลยคิดถึงเรื่องเก่าๆเดิมๆ เห็นปะ ที่เกิดขึ้นกับตัวที่เขาทำกับคุณอ่ะ มันจะต้องทำยังไงอ่ะ ถึงจะได้คุณคืนมา ถึงจะได้ใจคุณคืนมา ก็เลยมีความนิ่งนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของด้วยการที่ถ้าคุณโพสต์หรือคุณก็สาธารณะใช่ไหมล่ะ คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะต้องปิดบังอะไร เพราะคุณก็ไม่ได้มีเรื่องที่ต้องปิดบังอยู่แล้ว ถูกไหม คุณก็สาธารณะเห็นไหม คุณ happy family อยู่กับเพื่อน มี plan จะกินเลี้ยงปาตรงปาร์ตี้ ไปทะลงทะเล ไปภูเขา ไปอะไรเงี้ย นี่คือตัวคุณ แล้วก็ส่องอย่างปวดใจสิคะตอนเนี้ย ก็ปากไม่ค่อยดี skill ปากนะคะ คุณเลยใช้ไม้แข็งดัดด้วยการที่คุณก็จะมีความสุขของตัวคุณเอง คุณจะไม่เอาอารมณ์ของคุณน่ะมาอยู่กับเขา คุณเดินหน้านะคะ อ่า คุณเดินหน้า คุณ คุณเหมือนแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากกว่า อันนี้คือถ้าจะแข่งอะไรกับเขาคนคนนี้นะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เออ คุณไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ คุณคือคนที่เขากำลังมองอยู่และกำลังที่จะเข้ามาพิแบบพิชิตใจอีกรอบหนึ่ง หรือจะมาแสดงความเป็นตัวตนหรือความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณนะคะ ตอนนี้นะ ซึ่งบอกได้เลยว่าคนคนนี้กำลังปวด กำลังเจ็บใจ กำลังทรมาน กำลังรู้สึกว่าตัวเขาอยากที่จะ เนี่ย ตามไพ่มันขึ้นเลยเนี่ย ดาบขึ้นเนี่ย เหมือนรู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะเข้าหาคุณ แต่ตัวเขาก็รู้สึกเจียมเนื้อเจียมตัวเหมือนกัน เออ มันอย่าเรียกว่าเป็นวิบากกรรมนะ มันคือผลการกระทำเนาะ ที่ทำไว้ ตอนทำคุณมีน้ำตานะ ตอนทำคุณมีน้ำตานะ ไม่เคยคิดว่าไอ้สิ่งที่ทำไว้มันจะมีผลกระทบอะไรบ้าง พอมันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เลยมาเรียกร้องความสนใจหรือความใส่ใจ อันนั้นมันไม่แฟร์ เขาคิดว่ามัน มัน มัน มันก็สมควรกับตัวเขา แต่จะยังไงล่ะ ตัวคุณเป็นแบบนี้แล้ว เนี่ย เมื่อคุณเลือกที่จะนิ่งเฉยเนี่ย ตัวเขากลับที่อยากจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรือทักคุณมาทักอินข้อความมาจะช่องทางไหนก็ตาม คุณก็เฉย คุณก็ปล่อยวาง คุณไม่อยากจะเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย มันเป็นไพ่ขึ้นแบบนี้เลย สวยแล้วรวยมากก็คือคุณ พอคุณสวยคุณโสดใช่ไหม คุณก็มีคนเข้ามาจับจองหัวใจคุณมากยิ่งขึ้น แต่คุณก็ไม่ลืมเขาหรอก เพราะคุณก็เออปล่อยให้เขาทำอะไรของเขาไปก่อนใช่ไหม เพราะบางทีไอ้สิ่งที่เขาทำมันก็คือน่าจะเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าเออมันดีสำหรับเขาแล้วแหละ คุณไม่ได้ต้องการเอาชนะหรือว่าเป็น เอาชนะเขาเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะคุณก็รู้สึกว่าคุณก็สงสารเขาในมุมอีก part หนึ่ง เขาเป็นแบบนี้บางทีเขาก็เลือกไม่ได้ใช่ไหม เออ เลือกไม่ได้หรือไอ้ตัวเขาเป็นมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปแก้ไขปัญหาที่เขาเป็นได้ มันก็ต้องปล่อยให้เขาเป็นอย่างนั้นอะ ตามวิบากกรรมของเขาอะ เออ นะคะ แล้วคุณก็มุ่งหน้าค่ะ ค้นหาความรักที่แท้จริงของตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าตัวคุณจะต้องปล่อยตัวปล่อยใจไปกับคนอื่น หมายความว่าคุณรักตัวเอง คุณดูแลสุขภาพตัวเองออกกำลังกาย อ่า แล้วก็เข้มแข็งมากขึ้น ฉะนั้นความเข้มแข็งพลังงาน energy ของคุณมันก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ในช่วงนี้หรือช่วงสงกรานต์เนี่ย คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆ ธาตุดินค่ะ ชาวราศีพฤษภกับมังกรธาตุน้ำค่ะ คุณไม่อยากเป็นดินเป็นน้ำแล้ว คุณอยากเป็นลมเป็นไฟ คุณอยากช่วยเหลือตัวเองให้มันมากยิ่งขึ้น คุณอยากรักตัวเองให้มากยิ่งขึ้น ดูแลเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้มันยิ่งขึ้น แล้วคุณก็ทำได้แล้วค่ะ นะคะ แล้วก็จากแรนดอมนี้ก็จะมีสิ่งดีๆเข้าหาคุณเยอะแยะมากมาย มีเพื่อนมีฝูงเข้ามา คุณไม่ต้องหม่นหมองหัวใจ คุณไม่ต้องคิดเรื่อง อะไรที่มันไม่ใช่เป็นคุณ คุณรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ enjoy สนุกสนานมากขึ้น ส่วนตัวเขาน่ะ ก็ต้องจมปักกับสิ่งที่เป็น แล้วตัวเขาอะบอกได้เลยว่าคุณนิ่ง หรือคุณเลือกที่จะเดินออกมา รู้สึกเฟลหรือสิ รู้สึกดาวหรือสิ รู้สึกว่า โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ถ้าเป็นเป็นแบบนี้ เขารู้สึกไม่โอเคกับตัวแล้ว เพราะว่าคำพูดของเขาแหละ หรือสิ่งการกระทำของเขามันหยาม หรือมันทำให้คุณเสียใจเจ็บใจ แต่คุณอะ อ่า ก็ยัง เขาเรียกว่าอะไร ดิ้นรนต่อสู้หรือดูแล หรืออยู่กับเขามา อยู่กับอารมณ์แปรปรวนของเขามาตลอด จนวันนี้มัน มันรู้ตัวเองแล้วว่า เอ้ย ตัวคุณน่ะ ความสุขของคุณอยู่ที่ไหน อยู่ที่ครอบครัว อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ อยู่ที่ตัวเอง แล้วก็อยากที่จะ move on ดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะไปเหนื่อยอะไรแบบนั้น ปล่อยเขา ถ้าดวงหรือบุญสัมพันธ์มาด้วยกัน แมจิเชียนมันเกิดขึ้น มันก็ต้องมาอยู่ด้วยกันด้วยดาวพุธนะคะ การเจรจากลับมาเจรจาหรือพูดจากันอีกครั้ง แต่ถ้าไม่ใช่ คนที่ใช่ยังไงมันก็ใช่ แต่ถ้าไม่ใช่ยังไงมันก็ไม่ใช่อยู่ดี นี่คือความคิดของคุณในตอนนี้ หรือสิ่งที่คุณจะเจอ คือคุณจะเจอแต่สิ่งที่งดงาม แต่ตัวเขาอะ มันคือสิ่งที่เขาเลือกแล้วนะคะ เขาก็อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณเหมือนเดิม เพราะคุณก็เป็นคนของเขาอะ ดีไม่ดีเป็นแฟนกัน เป็นคู่รัก เป็นคู่สามีภรรยากัน เลิกกันไป หรืออยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเหมือนเดิมอีก พอคุณดีขึ้นอยากจะกลับมา เออ อะไรแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นพลังงานนี้เป็น เป็นพลังงานความดีของคุณมากๆนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ happy ค่ะ love you นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ยิ้มค่ะ